สวัสดีครับมาพบกับตามเติ้ลเบิ้ลทุกบิลนะครับประจำวันนี้นะครับวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็เลือกตัวที่น่าสนใจมาฝาก สาม ทีมเหมือนเดิมครับโดยคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบรองชนะเลิศเกมแรกครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้จะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนเรอัลมาดริดซึ่งคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ทางเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อราคา หนึ่ง ลูกด้วยกันนะครับทั้งสองทีมปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่นะครับแมนซิตี้ก็เป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกส่วนทางเรอัลมาดริดก็เป็นจ่าฝูงของลาลิก้านะครับผลงานในลีกช่วงหลังทั้งคู่ถือว่ายอดเยี่ยมมากวันนี้เจอกันในบอลยุโรปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างใกล้เคียงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังมองไปที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ขุมกำลังวันนี้เนี่ยดูค่อนข้างพร้อมนะครับเกมรับจะได้เรดิอาสนะครับกลับมาประจำการยืนคู่กับทางแอมริกลาป็อกนะครับแล้วก็ได้ไคลวอลเกอร์กลับมาประจำการทางฝั่งขวาแต่ว่าเกมนี้พวกเขาจะขาดจอกันเซโลนะครับที่ติดโทษแบนส่วนตัวอื่นก็พร้อมหมดเลยนะครับมีเควินเดอบรอยเป็นจอมทัพส่วนแนวรุกก็จะมีพวกริยาดมาเรสฟิลโฟเดนนะครับขณะที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดวันนี้ก็มาด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับแกนหลักในแนวรุกอย่างทางวินิซิอุสคาริมเบนเซม่ากองกลางอย่างลูก้าโมดริชนะครับโทนี่โครสวันนี้ก็พร้อมเหมือนกันก็ถือว่า full team ทั้งคู่นะครับแต่ผมยังชอบไปที่เจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่แข็งแกร่งมากๆนะครับยามเล่นในถิ่นของตัวเองแล้วก็วันนี้คิดว่าน่าจะเฉือนชนะไปได้ก่อนนะครับกับเรทที่ประมาณหนึ่งลูกผมว่ายังน่าเชียร์นะครับดูไปที่ประตูที่สองคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างฟูแล่มนะครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ทางเจ้าถิ่นฟูแล่มเป็นต่อราคาครึ่งควบลูกด้วยกันนะครับโดยฟูแล่มเนี่ยตอนนี้ก็การันตีการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็โอกาสได้แชมป์ก็ค่อนข้างสูงขณะที่ทางทีมเยือนฟอเรสต์เองเนี่ยตอนนี้ก็ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่นะครับตามหลังอันดับที่สองอย่างบอร์นมัธอยู่ห้าคะแนนด้วยกันกับโปรแกรมที่เหลือก็ยังพอมีลุ้นนะครับและผลงานช่วงหลังของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยยอดเยี่ยมด้วยนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สี่จากห้าเกมหลังสุดที่สำคัญคือยิงประตูเยอะนะครับวันนี้มาเจอกับทางฟูลแลมที่ดูแล้วก็เล่นแบบสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ากับเรทที่เปิดมาครึ่งควบลูกดูจะสูงไปหน่อยนะครับเกมนี้โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันมีสูงครับเพราะฉะนั้นเลือกไปที่ทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างสวอนซีพบกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ทางทีมเยือนบอร์นมัธเป็นต่อราคาครึ่งลูกด้วยกันบอร์นมัธตอนนี้ก็ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่นะครับพวกเขารั้งอันดับที่สองโอกาสที่จะได้โควต้าเลื่อนชั้นถือว่าสูงเลยนะครับขณะที่เจ้าถิ่นอย่างทางสวอนซีเองเนี่ยตอนนี้ก็ลอยตัวแล้วนะครับอยู่ในโซนกลางตารางไม่มีลุ้นอะไรแต่ว่าผลงานช่วงหลังของสวอนซีถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอสามก็เรียกได้ว่าวันนี้ผมว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าสวอนซีเล่นในถิ่นก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเรทที่เปิดมาถึงครึ่งลูกผมว่าแพงไปนะครับหน้าเสมอมีเพราะฉะนั้นคู่นี้ เลือกไปที่เจ้าถิ่นสวอนซีครับ เป็นทั้ง สาม ทีมที่วันนี้เลือกมาฝากกันนะครับ ก็เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็สวอนซีนะครับ ก็หวังว่าจะมาทั้ง สาม ทีม ลองไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ